อ้าวสวัสดีประยุทธ์ เฮ้ยหนอนก็กัดครับหนอนก็กัด ฟองฟอดเลย อยู่ครับอยู่ครับสายสวยสายสวย อยู่ เอาเรื่อง เอาเรื่อง ริปรอยครับริปรอย ริปรอย สีขาวนะ ใครสนใจลองทักเพจบางกอกฮุกเกอร์ได้นะครับ ตอนนี้จัดโปรอยู่นะ
โอเค
ถ่ายยังไงให้ปลาใหญ่อ่ะ
เนี่ยใหญ่พอปะล่ะ
เฮ้ย เฮ้ยไม่ต้องถ่ายใหม่แล้วเอานี้แหละใหญ่เกิน ไปเลย